Let's start by correcting your talk. Lower your finger, don't be coming at me with condescending demeanor. You did wrong, and what makes it worse, you don't even have the nerve to ever say that you're sorry. Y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 ou're never wrong.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เดก็ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ แถมจะมารีวิวคาเฟ่นะคะ ชื่อว่าคาเฟ่ ชื่อคาเฟ่ก็คือ Life Coffee at Home นะคะ เป็นร้านกาแฟเล็กๆ ตั้งอยู่ในจังหวัดสุรินทร์มีบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ ตกแต่งด้วยอิฐแดงหรือต้นไม้บรรยากาศดีมากค่ะ มีเบเกอรี่อร่อยๆ โอ้อลังการเวอร์วังมากค่ะ ถึงจะเป็นร้านเล็กๆนะคะ บรรยากาศเหมือนนั่งชิลๆอยู่ที่บ้าน จิบกาแฟพร้อมเค้กพร้อมเบเกอรี่ โอ้ยตายแล้วเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ชั้นร้อยเลยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะสิ่งที่เราสั่งในวันนี้นะคะ อันนี้เป็นเค้กใบเตยมะพร้าว แล้วก็มีทั้งเลมอนชีสนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สั่งมีสองสามอย่างที่สั่งเพิ่มก็คือ Black Forest Cake นะคะ อันนี้ค่ะ โอ้อันนี้ก็อร่อยแต่ว่าชอบเค้กใบเตยมะพร้าวมากกว่า แซ่บสุดในสามโลก <laughs> อันนี้โอเคค่ะ แต่ไม่ถึงกับชอบมาก ใครที่มาก็แวะเวียนไปได้นะคะ มีทั้งให้สั่ง แล้วก็เขาก็จะมีบริการส่งที่บ้านด้วยนะคะ อันนี้คือเลมอนชีสนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ถูกปากเท่าไหร่ ไปกัน 3 คนก็แบ่งๆสั่งนะคะ ใครชอบอะไรก็สั่งแล้วก็ทานด้วยกัน ถึงเวลาเราไปเดินข้างนอกแล้วค่ะ มาชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ เป็นอะไรที่ร่มรื่น คือบรรยากาศเหมือนอยู่ในบ้าน เป็นสวนหย่อมนะคะ มีต้นไม้หลากหลาย ไปดูข้างนอกกันเลยจ้า มีห้องน้ำแบบแยกหญิงชายนะคะ มีทั้ง outdoor ให้นั่งด้วยนะคะ ถ้าใครชอบแบบช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ นั่งข้างนอกได้ ชิลๆ สบายๆ อ่านหนังสือฟังเพลง ดู YouTube whatever you want <laughs> นี่เลยค่ะ แล้วก็ชอบแบบนี่ด้วยนะกล้วยไม้ ชอบมาก <laughs> วันที่มาจะเป็นวันของ งานประจำปีงานช้างของสุรินทร์นะคะ แต่ไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่า มาสุรินทร์เพื่อที่จะมาธุระแล้วก็เยี่ยมพี่สาวนะคะ พี่สาวอยู่ที่นั่น กว่าจะทานข้าวเสร็จไปร้านกาแฟทำนู่นทำนี่ไปทำธุระส่วนตัว ก็หมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าจากบ้านไปจังหวัดสุรินทร์ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง นี่คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านค่ะ มาที่นี่บ่อยนะคะ เมื่อก่อนคือถ้ามีโอกาสมาสุรินทร์เราก็แวะเวียนเข้ามาเลย มีที่สุรินทร์ไม่ได้มีแค่ ร้านกาแฟนี้ที่เดียวนะคะ มีหลายที่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปอีกก็จะไปรีวิวร้านอื่นๆให้ดูนะคะ ใครมีโอกาสก็แนะนำที่นี่เลย อร่อยสุดๆค่ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ